คราวหลังก็หัดเก็บเงินไว้บ้างเถอะ จะได้ไม่ต้องมาทำตัวเป็นขอทานแบบนี้
นี่พวกคุณปฏิบัติกับคนทำความสะอาดร้านแบบนี้
คนนี้เขาเป็นเพื่อนของฉันเองค่ะ พอดีฉันไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญนะคะ ฉันให้แก
ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันมีงานทำแล้ว ไม่ได้เดือดร้อน
โอ้ยผมเริ่มหิวแล้ววันนี้จะกินอะไรกันดีอะ
ร้านอาหารแถวนี้ก็น่าสนใจนะ โห นึกว่าใคร ที่แท้ก็นางฝนนี่เองอะ แล้วทำไมแกแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
ฉันทำงานที่นี่อะ
<laughs> นี่มุก คุณมีเพื่อนเป็นคนทำความสะอาดร้านอาหารด้วยเหรอ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ตลกใช่ไหมล่ะนัทสมัยก่อนเนี่ย ฉันเรียนที่เดียวกับฝนน่ะ แต่ดูตอนนี้สิ แกเป็นคนทำความสะอาดร้านอาหาร ส่วนฉันเนี่ยกำลังจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ
ฉันก็กำลังจะได้เป็นผู้จัดการร้านเหมือนกัน
โอ้โห นี่มุกคุณอย่าลืมเตือนเพื่อนคุณด้วยนะ ว่าอย่าหวังสูง เดี๋ยวจะเจ็บตัว
นั่นสินางฝน แข่งเรือแข่งพายเนี่ยมันแข่งกันได้นะ แต่แข่งวาสนาเนี่ย มันยากอะ แต่เอาเหอะไหนๆก็เจอกันแล้ว มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า นัดถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิคุณไปยืนกับฝนเลยนะไป คุณยืนใกล้ๆกันหน่อย เออใกล้ๆกันหน่อย
นี่ได้ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค
กอดกันนะกอดแน่นๆนะผมถ่ายนะ1
กอดกันแล้ว
2 3ฝนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานๆยิ้มอีกยิ้มอีก
เยอะอีกเยอะอีก
สวยเลย
ไอ้
ผมเอาลงโซเชียลนะ
เอ้ยอย่าลงนะอย่า
โอ้ขอโทษนะพอดีว่าผมมือไวไปนิดนึงผมลงไปแล้วอะ
นี่อย่าคิดมากสิฝน เพื่อนๆเขาก็จะได้รู้ไงว่าแกทำอะไรอยู่อ่ะ ทุกคนเขาก็คิดถึงแกกันทั้งนั้นนะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ นี่ ถ้าแกเดือดร้อนอะไรเนี่ย ก็บอกฉันได้เลยนะ ถ้าฉันช่วยได้ฉันก็จะช่วย
แกพูดจริงเหรอมุก แกจำได้ไหม ว่าฉันเคยเดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วไปหาแกที่บ้าน
เออตายแล้ว ฉันว่าฉันต้องรีบไปแล้วอะคือฉันมีนัดกับคนสำคัญอะนัดรีบไปเร็ว ไปเร็ว
อย่าลืมดูรูปในโซเชียลนะ <laughs>
เร็ว คือว่า งานที่เสนอไป คุณกรณ์คิดว่ายังไงเหรอคะ
นี่พวกคุณปฏิบัติกับคนทำความสะอาดร้านแบบนี้เหรอครับ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คนนี้เขาเป็นเพื่อนของฉันเองค่ะ พอดีฉันไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญนะคะ ถึงเพื่อนจะลำบากแค่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่คิดจะดูถูกเลยนะคะ ฉันไม่เคยตัดสินคนจากภายนอกเลยค่ะ
งั้น พรุ่งนี้พาผมไปพบเพื่อนคุณหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ คุณกรณ์ครับคุณกรณ์อยากพบเขาทำไมล่ะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่อยากจะรู้จักหุ้นส่วนเอาไว้มากกว่านี้ ว่าเขาดีพอที่เราจะร่วมลงทุนด้วยไหม <laughs> ว่าไงครับ ไปพรุ่งนี้เลยไหม
ใครจะไปคิดล่ะว่าคุณกรณ์มันจะเช็คโซเชียลพวกเราอะ
นี่ คุณรีบไปตีสนิทเพื่อนยาจกของคุณเลยนะ ก่อนที่คุณกรณ์จะมา นะ ก็ฝืนใจเอาหน่อย คุณอย่าลืมสิ ว่าที่ผ่านมาเราทำธุรกิจเจ๊งไม่เป็นท่า หนี้สินพรุงพรัง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เงินจากคุณกรณ์เนี่ย เราก็อาจจะล้มละลายได้ ผมไม่อยากจน อายเพื่อน
เรื่องตีสนิทนางฝนเนี่ยไม่น่าจะยากหรอก แค่เราเอาเงินฟาดหัวมันก็พอ เพราะมันคงอยากได้เงินไปดูแลแม่ที่ป่วย แค่เนี่ยมันก็ดีใจจะตายละ
ดี งั้นเราไปกันเลย
ฝน
อะไรอีก
คือฉันมาคิดดูแล้วอะนะ ฉันว่าแกน่าจะลำบากเงินเดือนไม่พอใช้อ่ะ เอางี้ละกัน ฉันว่าฉันช่วยแกดีกว่า นะเอาเงินมาหน่อยสิ อ่ะฉันให้แก รับไปสิ
ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันมีงานทำแล้วไม่ได้เดือดร้อน ฉันไม่อยากรบกวนแก
รบกวนอะไรเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ วันนี้ฉันช่วยแกวันหน้าแกก็ช่วยฉันกลับไง
แกคิดจะช่วยฉันแบบไหนหรอ แบบที่ถ่ายรูปตอนที่ฉันตกต่ำแล้วก็ไปลงโซเชียลอะเหรอ
โอ้ยแหมฉันขอโทษนะ แกต้องการให้ฉันลบรูปใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันลบรูปเลย นี่ฉันลบแล้วเห็นไหม
<laughs> เห็นไหม ว่ามุกเขาจริงใจกับเธอขนาดไหน รับเงินไปสิ
เอาไปช่วยเหลือดูแลแม่ของแกไง เอาไปสิ
คุณมุก นี่ฝนเป็นเพื่อนของคุณมุกจริงๆเหรอ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะคุณกรณ์ฉันก็บอกแล้วไงคะ ไหนๆก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วฝนมานั่งกินข้าวด้วยกันเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
แต่ฉันเป็นแค่คนทำความสะอาดนะ
ฉันไม่เคยรังเกียจแกเลยนะ ก็ที่ผ่านมาน่ะฉันก็คอยดูแลช่วยเหลือแกมาตลอดไม่ใช่หรอ
จริงเหรอครับคุณฝน
มุก คือฉันจะ รบกวนขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหม แม่ฉันไม่ค่อยสบายอ่ะฉันจะพาแม่ไปหาหมอ
แหม พวกคุณนี้หาเงินง่ายดีนะครับ ไม่มีก็มาขอยืมเพื่อน ผมไม่อนุมัตินะมุก
ได้ยินแล้วใช่ไหม นี่ อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ คราวหลังก็หัดเก็บเงินไว้บ้างเถอะ จะได้ไม่ต้องมาทำตัวเป็นขอทานแบบนี้
เรากลับกันเถอะลูก แม่ไม่อยากให้ใครมาดูถูกลูกอีกแล้ว
รีบกลับไปเลยคุณนะจะได้ไม่ต้องเอาโรคมาติดฉันกับผัวเนี่ย
ฉันขอโทษนะมุกที่มารบกวน ไปกันนะคะแม่ ขอโทษนะแม่ แม่แม่
ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เป็นไร ฝน ต่อไปนี้ลูกอย่าไปหายืมเงินใครเขาอีกเลยนะ พอมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวเนี่ย ก็ไม่มีใครเขาอยากจะคบเราเป็นเพื่อนนี่
แต่เงินเก็บของฉันหมดแล้ว แล้วแม่ก็ต้องไปหาหมอ
ไม่มีก็ไม่ต้องไป เราจะไปกลัวอะไรล่ะลูก คนเราเกิดมาก็ต้องตายกันทุกคนนั่นแหละ อย่าให้แม่ ต้องอยู่เป็นภาระลูกเลยนะ
แม่
ที่ผ่านมาคุณมุกคอยช่วยเหลือคุณฝนมาตลอดแล้วครับ
ใช่ค่ะ ขนาดตอนที่แม่ฝนป่วย ฝนไปขอยืมเงินเขา เขายังให้เงินฝนมาก้อนหนึ่ง เพื่อรักษาแม่เลยค่ะ
แล้วตอนนี้แม่เป็นไงบ้างครับ
แม่ฝนเสียได้ปีกว่าแล้วค่ะ
อะไรนะ นี่แม่เธอเสียแล้วเหรอ
ดูท่าทางพวกคุณตกใจที่แม่ของเพื่อนเสียนะ ที่คุณบอกว่าดูแลกันมาตลอดนี่โกหกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า
คุณเป็นเพื่อนสนิทประเภทไหนถึงไม่รู้ว่าแม่ของเพื่อนเสียมาปีกว่าแล้ว ขอโทษนะครับ ผมคงร่วมลงทุนกับพวกคุณไม่ได้แล้วล่ะ เพราะผมไม่อยากทำงานร่วมกับคนโกหกปลิ้นปล้อนแบบคุณ
แกทำให้ฉันพลาดงานสำคัญ
แกน่าจะด่าตัวเองมากกว่านะ ที่เป็นคนโกหก เอาเงินของแกคืนไป ฉันไม่ต้องการ
นัดตอนนี้เราจะเอายังไงกันดีอะ จะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เนี่ย
ขายบ้านขายรถไง
แล้วมันจะพอใช้หนี้เหรอนัด
เครื่องเพชรของคุณไงเอามาขายสิ
แต่นั่นมันของปลอมอะจะขายได้ไงเล่า
เฮ้ย นี่คุณโกหกเพื่อนไม่พอเหรอแล้วมาโกหกผมอีก
นัดเดี๋ยวก่อนดินัดฉันขอโทษ
มุก คุณมีตังค์วะฉันหิวอะ
แล้วฉันจะมีได้ไงล่ะก็ตกงานกันทั้งคู่อะ
เดี๋ยว ฉันได้ข่าวว่าแกหมดตัว ฉันให้ เอาไปลงทุนขายอะไรก็ได้ รับไปสิ
ทำไมเธอถึงช่วยเหลือพวกเราอะ ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยช่วยเหลือเธอเลยอะ
ก็เพราะฉันรู้ไง ว่าเวลาเดือดร้อนอ่ะมันเป็นยังไง
คุณฝน
เจ้านาย
เจ้านายเหรอคะ
คุณกรณ์อ่ะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้
ตอนที่ผมเห็นรูปคุณที่ถ่ายกับฝนครั้งแรก ผมก็รู้แล้วว่าคุณโกหก
คุณกรณ์เนี่ยแหละ ที่เสนอการช่วยเหลือให้แม่ของฉัน หลังจากที่เขารู้ว่า ฉันขอยืมเงินเพื่อนไม่ได้
แต่ฝนก็ไม่เคยผูกใจเจ็บกับเพื่อนคนนั้นเลยนะครับ เขาแก้ตัวแทนด้วยซ้ำว่าเพื่อนอาจจะมีภาระเรื่องเงิน ในวันที่ผมยกเลิกสัญญาที่จะร่วมทุนกับคุณ ผมก็แต่งตั้งฝนเป็นผู้จัดการร้าน แล้วก็มีหุ้นส่วนในร้านทันที 20% อยากรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรล่ะคะ
เพราะฝนเขาซื่อสัตย์และไม่เคยผูกใจเจ็บกับเพื่อน และเพราะเขาขยันมีน้ำใจ ฝนเขาได้เลื่อนขั้น เพราะคุณด้วยซ้ำฝน คุณช่วยเพื่อนมาเต็มที่แล้วล่ะ กลับเข้าไปทำงานเถอะ
ค่ะ
ส่วนคุณก็ได้รับผลกรรมนั้นแล้ว ชีวิตต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะสู้ต่อไหม เงิน 5,000 อาจจะดูน้อย ถ้าเทียบกับเงินในอดีตของคุณ แต่มันก็มากพอสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับ โชคดีนะ
ในยามรุ่งเรืองเพื่อนจะรู้จักเรา ในยามวิกฤตเราจะรู้จักเพื่อน เมื่อคุณเจอเพื่อนที่กำลังลำบาก ถ้าไม่ช่วยก็อย่าซ้ำเติมเขาด้วยการดูถูกเพื่อน เพราะคนเราคงไม่มีใครตกต่ำไปตลอดชีวิตหรอก
ฉันไม่เคยดูถูกเพื่อนขอโทษค่ะ
เขานี่หว่า
ฉันก็กำลังจะได้เป็นผู้จัดการร้านเหมือนผู้จัดการร้านหรือผู้ช่วยผู้จัดการ
นะ จะได้ไม่ต้องเอาโลกมาติดผัวกับเมียผัวกับเมียแท้เลย ผัวฉันกับผัว